ห้า วิธีรับมือกับกลิ่นตัวแรงมีอะไรบ้างมาฟังกันครับ ข้อที่หนึ่งนะครับรักษาความสะอาดครับ เราควรที่จะทำการอาบน้ำทุกวันครับ ไม่ควรที่จะทำการหมักตัวทิ้งไว้นะครับ เวลาออกไปข้างนอกก็ควรจะอาบน้ำครับ เวลามีเหงื่อก็ควรอาบน้ำนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าอาบน้ำบ่อยเกินไปนะครับ เพราะการอาบน้ำบ่อยเกินไปนะครับ ไม่ตอบโจทย์ครับกลับกลายทำให้ว่าร่างกายมีการผลิตเหงื่อหรือกลิ่นตัวขึ้นมาเพิ่มมากขึ้นครับ เพราะว่าร่างกายป้องกันไม่ให้ผิวเราแห้งนั่นเองครับ ต้องใช้สบู่ในกลุ่มที่สามารถยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้ครับหลังอาบน้ำแล้วเนี่ยควรเช็ดตัวให้แห้งนะครับ ไม่ปล่อยให้ร่างกายคือเปียกโชกแล้วก็ใส่เสื้อเข้าไปครับเพื่อให้ทำให้เกิดการอับครับการเจริญเติบโตของเชื้อแบคทีเรียก็จะมากกว่าปกติครับ ข้อที่สองนะครับเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายครับ ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายที่ไม่มีสารต้องห้ามครับ เช่น ในกลุ่มที่เป็นพวกสารระงับเหงื่ออย่างนี้นะครับ เพราะอาจทำให้เกิดผลกระทบต่อรูขุมขนเรานะครับ รวมถึงทำให้เกิดโรคในระยะยาวหากเราใช้บ่อยๆนะครับ ข้อที่สามนะครับหลีกเลี่ยงอาหารที่มีกลิ่นแรงครับ สตอครับผมพะโล้ครับ รสชาติที่เผ็ดร้อนนะครับ หรือมีน้ำมันหอมระเหยเยอะๆครับ ในกลุ่มพวกนี้เวลาที่กินเข้าไปนะครับ ก็จะเกิดการขับออกทางเหงื่อครับ อาหารเผ็ดร้อนเนี่ยก็ทำให้เหงื่อเราออกเยอะกว่าปกติทำให้กลิ่นตัวแรงขึ้น และเป็นที่มาของการเจริญเติบโตเชื้อแบคทีเรียที่เร็วปกติทำให้มีกลิ่นตัวที่แรงกว่าคนทั่วไปนั่นเองครับ ข้อที่สี่ครับ ดูแลสุขภาพครับ ประกอบด้วยการนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ดื่มน้ำมากๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าเครียดนะครับ เน้นทำกิจกรรมเวลาว่างครับ และอย่าไปกังวลจนมากเกินไปกับเรื่องกลิ่นตัวครับ เพราะจะทำให้เราเสียบุคลิกภาพ ข้อที่ห้าครับ ถ้าหากเราดูแลร่างกายของเราทุกอย่างดีแล้วนะครับ แต่ว่ายังคงมีกลิ่นตัวรุนแรงนี่ต้องสงสัยนะครับ บางทีเราอาจจะเป็นโรคอื่นนะครับ ที่เราไม่ทราบครับ อันนี้นะครับเราควรพบแพทย์ครับ